ค่ะพบกับเกมวันนี้จะมาอ่านหนังสือพระคัมภีร์นะคะ แต่ผู้คนไม่ฟัง เยเรมีย์วันหนึ่งกษัตริย์บาบิโลนจึงยกพลมารุกรานพวกเขา กองพลบา บาบิโลนจับคนอิสราเอลเป็น
เป็นเฉลย
เป็นเชลยและพวกและพาพวกเขาไปยังดิน
แดง
แดนบาบิโลน
แสง
แสนไกล นาดาเนียล ดาเนียล ดาเนียลเป็นคนอิสราเอล แต่เขาเขาอยู่บนบาบิโลนแต่เขาก็สมาธิ
ก็อธิบาย
ก็อธิบายต่อพระเจ้า ดาเนียลเป็นคนฉลาด
เมื่อวานจีอ่านแล้วใช่ปะ
ฮะ
เมื่อวานจีอ่านแล้วใช่ปะ
อ่านแล้วแต่ไม่ได้สอบเขาเขาช่วยงานกษัตริย์บาบิโลน วันหนึ่งกษัตริย์ออกออกกฎหมายใหม่ว่า ทุกคนต้องอธิบายต่อกษัตริย์คนเดียวเท่านั้น แต่ดาเนียลก็ยังยังคงอธิบายต่อพระเจ้าไม่เชื่อเขาไม่เชื่อกษัตริย์ ดังนั้นกลุ่มคนหัวหมอจึงไปฟ้องกษัตริย์ว่าดาเนียลยังไม่อธิบายต่อพระเจ้าอยู่ กษัตริย์จึงโดย กษัตริย์โดยดาเนียลลงไปในถ้ำสิงโต ดาเนียล ดาเนียลอธิบายว่าพระเจ้าครับ ของพระเจ้าของพระองค์โปรดปกป้องผมจากสิงโตด้วย แล้วพระเจ้าก็ปิดปากสิงโตไว้ไม่ให้มันทำไม่ให้มันไม่ได้ทำอะไรดาเนียล ดาเนียลจึงปลอดภัย โยโยนา โยนาเป็นผู้สื่อสารอีกคนหนึ่งของพระเจ้า วันหนึ่งพระเจ้าจะบอกโยนาว่าจึงไปเมืองนินะเว และบอกผู้คนที่นั้นให้เลิกทำสิ่งเลวร้าย แต่โยนาไม่อยากไป เขาจึงลงเรือไปในทิศทางตรงกันข้าม ตรงข้าม แล้วแล้วก็เกิดพายุขึ้นทันที คนที่อยู่บนเรือจึงจับ จับ โยนาโยนทิ้งลงทะเล พระเจ้าให้ปลาตัวใหญ่หมึกมาหมึกอืมหึมามากลืมโดลืมโดโยนาลงท้องแต่โยนาไม่เป็นไร สามวันต่อมาปลาปลาก็คงปลาคอ
ปลาอะไร
ปลาก็คลายโยนาออกมาบนฝั่ง โยนาได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง คราวนี้โยนาไม่ไปเมืองนินะเวตามที่พระเจ้าบอก แผนพันสาบันสัญญาใหม่ พระเยซูเกิด ผู้หญิงสาวคนหนึ่งชื่อมารี มารี อาศัยอยู่บนในเมืองเล็กๆเมือง เมืองชื่อว่านาซาทอทอเอบเลตนาซาเรต วันหนึ่งทูตสวรรค์มามาหามารีและบอกว่าเธอกำลังจะมีลูกที่แสนวิเศษ เขาเป็นลูกของพระเจ้า แต่เธอเธอจะเรียกลูกว่าเยซู มารีมีความสุขมาก เธอร้องเพลงขอบคุณพระเจ้า มารีตั้งท้องเธอแต่งงานกับช่างไม้ที่ชื่อโยเซฟ โยเซฟและมารี มารีต้องเดินทางไกลไปทอทอเธอเธอเธอเลแฮม มารีเหนื่อยมาก พวกเขาไม่มี พวกเขาไม่มี แต่เขาพวกเขาไม่มีที่นอนในโบแลม ขอเจ้าขอที่พักใจดีคนหนึ่งบอกว่ามาอยู่นี่ในคอกสัตว์ของฉันได้นะ โยเซฟและมารีจึงอยู่บ้านที่นั้น
คืนนั้น
คืนนั้นเด็กน้อยเยซู
นี้ของมีนะ
ก็เกิด
เออ
ก็ค่อยออกสัตว์
เออ นี้ของมีนะของ
มารีจึงเอาส่งหญ้ามาทำเป็นที่นอนแสนอบอุ่นให้เด็กน้อย คนเลี้ยงแกะกำลังดูฝูงแกะของพวกเขาในฝูงหญ้าที่แฮม แล้วสู่สวรรค์ก็มาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาและบอกว่าเด็กน้อยคนนี้จึงจะช่วยกอบกูล
นี้ของพี่มีนาเขา
โลกได้มาเกิด
ไม่ใช่ของเพียบ
ที่
ของพี่มีนา
เกิดแลมขอบคุณค่ะ